ค่ะสวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องชาวแฟนเพจบ้านแม่จีจ้าพาเพลินเนาะค่ะมื้อนี้แม่จีจ้าสิพามาเฮ็ดป่นปลาทูใส่เห็ดจ้าบ่รู้ว่าเขาเจ้าเอิ้นเห็ดอีหยังเนาะค่ะเนาะเห็ดเห็ดอีหยังซื้อมาจากโลตัสเห็ดขาใหญ่ๆอะนะคะแม่จีจ้าเอาเข้าเตาอบเด้อค่ะนี่เอาเข้าเตาอบส่วนพริกกับปลาทูนี่ย่างเตาถ่านเนาะค่ะเนาะแม่จีจ้าอันนี้เป็นหัวหอมกับกระเทียมกำลังสิตำเนาะค่ะเนาะกระเทียมกับหัวหอมมาตำแล้วเนาะค่ะ หัวเทียมหัวหอมกับกระเทียมมาตำให้มันหอมๆแล้วก็สิเอาเห็ดที่เราใส่เตาอบลงไป เขาเจ้าเอิ้นเห็ดอะไรขาใหญ่ๆอยู่โลตัสหั้นนะเห็ดเห็ดกิมจิบ่หรือเห็ดอะไรนี่แหละเราก็สิตำไปจักหน่อยตำให้เพิ่นมุ่นๆแหน่จักหน่อย แม่จีจ้าเอาเข้าไปเอาอบในหม้อลมร้อนเนาะค่ะเพราะว่าย่างไฟย้านมันบ่สุกก็เลยสิเอาเข้าไปอบในลมร้อนพัดสิหยาบซ้ำบัดนี้สิตำแหลกบ่แม่จีจ้าก็สิตำไปเรื่อยๆจะตำไปเรื่อยๆเลยค่ะเห็ดก็ยากยากสิแหลกง่ายบ่บ่ได้ตัดเราต้องเอากรรไกรหรือว่าอันนั้นมาตัดเนาะเพราะว่ามันหยาบคักค่ะทุกคนตัดก่อน ตัดเห็ดก่อนตัดจักหน่อยพอให้มันแหลกเราก็สิแกะปลาทูใส่ แกะปลาทูใส่แกะปลาทูใส่แล้วก็สิตำจักใส่พริก หลังจากที่เราตำปลาทูกับเห็ดเข้ากันแล้ว เราก็สิใส่ปลาร้าบ่วงหนึ่งเนาะค่ะเนาะ ก็สิใส่ผงนัว ใส่น้ำปลาจักหน่อย เราก็สิเหยาะจักหน่อย เหยาะจักหน่อยแล้วก็ซิมเบิ่งค่ะ นัวแล้ว ตักใส่จาน เราบ่มีหอมใบเด้อค่ะ เราบ่ใส่ก็ได้ เพราะว่าแม่จีจ้าเผาหัวหอมใส่อยู่แซ่บคือเก่า เสร็จแล้วจ้า เมนูป่นปลาทูใส่เห็ด เห็ดอะไรไม่รู้ขาใหญ่ๆ แซ่บค่ะ กินกับลวกผักหลายๆ